ตอนนี้ผมอยู่กับหนุ่มนอยอนะครับ หนุ่มนอยอกำลัง
มึงอ่านจริงแล้ว
นำผมไปเข้าสู่ WarZ ครับ ตอนนี้ อัดอีกอัดอีกตอนนี้ เมื่อกี้เสีย อัดใหม่
อ๋อ
อัดใหม่ไอ้หนุ่มนอยอเอาของมาให้ครับ เอาปืน เอาเสบียง เอาลูกกระสุนมาให้ ตอนนี้กำลังไปหาของอยู่
ไปผ่านไปกับ save ก่อนกับ save ก่อน
จะ save ก่อนจุด save นะครับ ตอนนี้
เออ
เกมนี้เป็นแนว shooter แล้วกันแนว shooter เพราะมันก็ยิงทั้งซอมบี้ยิงทั้งคนอะเกมนะ แต่มันเป็นแนว shooter survivor ก็สนุกดีครับ แต่ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่าไม่มีไฟฉาย ส่วนไอ้หนุ่ม
มันสนองความต้องการ
มันมี night vis
แล้วสบาย
หนุ่มมันมี night vision นะผมก็เลยต้องอาศัยติดสอยห้อยตามเข้ามา โอ้ถ้าไม่มีลูกศรสีเหลืองๆเนี่ยมองมึงไม่เห็นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงกิ ไม่เห็นดิเหี้ยอะไรกูโดนแล้วไอ้เหี้ยในวิชั่นอะไรไม่มีอ่ะ
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวพอไปจุดต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม
ไอ้สัตว์เอามีดไปจ้วงแม่งอ่ะ
ตอนนี้ครับความรู้สึกแม่งเหมือนเข้าค่ายรอดอใช่เดินป่าในเวลากลางคืนนี่
เออ ไอ้เหี้ยแต่
ไอ้เหี้ย
feel ไม่ไอ้เหี้ย feel อารมณ์ไม่ตื่นเต้นกว่าไงเหี้ยมันต้อง speed หนีไง
เห็นแต่แสงจันทร์ไอ้เหี้ยวงป่ากูมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ไอ้ มึงเห็นแสงไฟข้างหน้ายัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออน่ะต้องไปถึงตรงนั้นแหละ
เอาครับเดี๋ยวรอไปถึงตรงนั้นครับแล้วค่อยอัดอีกทีหนึ่ง
ไม่ รอเราขึ้นถึง protect ก่อน
โอเค
เดี๋ยวเช็คคนก่อนไอ้เหี้ยไอ้คนเยอะไอ้จัดออกออกออก ออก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 
ตอนนี้ขี้เกียจเดินแล้วอยากขี่คอวัดมาครับ
ยินโด
อ่าโอเคครับ
สบายวัดทั้งเดินไวอะเลเวลเยอะ ขี่คอมันมาโอ้โหโคตรสบายเลยไอ้หนุ่มเร็วๆดิมึงอย่าช้า
เฮ้ยเหี้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช้าครับช้าที่มึงคนเดียวเลยแต่ตอนนี้ เดินมาให้ไวเร็วๆ
เย็นโด
ไอ้ที่เปิดอัดที frame rate ตกเลย
ไอ้เหี้ยกูต้องไม่หักไล่สัตว์กูเจอคนทำลายสถิติได้ปะ
ขี่คอก่อนขี่คอ
ไอ้เหี้ยแม่งฉี่ไกล6 เมตรอ่ะ
โอ้โห ขี่คอไปเรื่อยๆชิวๆ
พี่อาร์มเก็บเฉพาะเอาปืนเก็บมาเฉพาะปืนรัวพอนะ
โอเค
ไอ้เชนี้มึงใช้ไว้ก่อน
เซมิทิ้งเลยนะ
พวกเอ็ม ยังไม่ต้องทิ้งครับก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้สักกระบอกหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ นอกนั้นก็รูดเอาแต่แม็กอย่างเดียว
โอเค
แล้ว เอาลงจากผมก็ได้ มีดดีกว่ามีดดีกว่าเราแบบสายธรรมดา
เหี้ย
เฮ้ยเอาเว้ยมันเอาแล้วเว้ย
ติดเซมิรูดแม็กก่อน
เนี่ยปืนพกปืนอะไรเนี่ยเพียบเลยเนี่ย
อ๋อมีเดียม
เข้าบ้านไปเข้าบ้านเข้าไปเข้าบ้านไปเดี๋ยวยิงให้ โอ้ยิงเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเหี้ยกูดูที่ขวาโหด เอามีเดียมไม่เอา
ถ้าเกิดปืนซ้ำกันรูดเอาแค่แม็กอย่างเดียวพอ
แบบเนี้ย ไซก้า10
ไซก้าไม่ต้องใช้หรอกพี่
ไซก้าไม่ใช่เหี้ยไอ้สัตว์ที่แม่งตายโดนมึงจำไอ้ตัวนึงที่โดนพวกเราได้ปะ
เฮ้ยถ้าสมมติได้อาก้ามาเนี่ยถอดแม็กได้ไหม
ได้พี่กดใส่แล้วก็คลิกขวาโหลดคลิป
ได้เว้ย ไอ้
นี่มันเหมือนยิงไม่
ไปโลด
ยิงไม่ตรง
บุกเมืองเสร็จ ก็ขี่คอไปต่อ แม่งโคตรสบายเลย
ธรรมดาเหี้ยข้างในกูนะไอ้เหี้ยแต่ก่อน อ้าวเหี้ยโต๊ะ
อ้าว ตกครับเอ้ยตกเอ้ยอย่าวิ่งเร็วอย่าเพิ่งวิ่งเร็วตกซะแล้ว
ไอ้วัดโต๊ะ
เอาแล้ว ไอ้เหี้ย
กูใช้ปืน FM อะไรวะ ใช้ปืนรุ่นที่อะไรวะกูลืมว่ะ
เอา ไปโลด
FM57 มึงกดคลิกขวามันเป็นซูม
เอาละ ไอ้เหี้ย silencer แม่งหลุดว่ะ
เฮ้ยมึงมาเก็บแม็กไอ้ฝั่งนี้เอ้ยไม่ต้องถอดปืนใหม่แล้วเอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยโดนจนได้เหี้ย
โดนตบมาข้างหลังเหรอ
เออกูไม่เห็น
เออ
เอ้ยมึงมาเก็บปืนข้างนี้เก็บแม็กอะมึงกับก้าว
กู ไอ้เหี้ยตำรวจทำร้ายประชาชนไอ้เหี้ยตำรวจทำร้ายประชาชนไอ้สัตว์เมื่อกี้
เก็บเงินด้วยนะพี่เก็บเงินด้วยเงินพี่ไม่ค่อยมีไว้ซื้อ
ครับ
ไนท์วิชั่น
ครับผม
เออ
ผีว่าเออ
เฮ้ย เออได้ละโดนมาละ
เก็บเงินไปเก็บเงินไป แต่มึงไม่เก็บเงินน่ะ
เก็บอยู่เก็บอยู่ใจเย็นเย็น
อ๋อเหี้ยไม่ใช่กูว่ามึง กดกันนะเก็บเอง
โคคอนัทวอเตอร์
เก็บอาหารเผื่อมาด้วยนะ
เออกูเป๋าใหญ่เหี้ยเป๋ากูเยอะ
เพราะ ว่าไม่ได้เก็บของตอนนั้น โหไอสัตว์
ชัดอย่างเดียว
ยิงสักไกลเลยเฮียกู โอ้ดิ
นะ
โอ้ยเฮีย ตอนนี้กำลังจะไปปล้นของครับ <coughs> ที่ไหน
สนามบินครับสนามบิน อะไรวะพี่ครับแม่งนั่งเฮียอะไรวะไม่รู้ บัวเปิดฉากสนามบินแล้ว
เอาวะ
ไอ้มึงระวังระวังตัวดีด้วย เสียงไอ้แห่มึงวนดูให้รอบเลยเฮีย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นไปดูหอคอยนะวัด
frame rate แม่งตก ลุยแล้วลุยแล้วตอนนี้ลุยหาของแล้ว
เดี๋ยวพี่อาร์มากับผมก็ได้
โอเคเดินตามไปอยู่
ในนี้มีน้ำขวดกินทีเดียวเต็มไว้กินทีแบบจะหมด
โอเค
เก็บ เอาไว้กินตอนแบบมันแดงๆนะพี่
โอเค Electronic Aid
ครับเพราะกินทีเดียวเต็มเลย
โอเค
น้ำตัวไหนวะ ขวดสีเหลืองเหรอ
Electronic Aid อะไรสักอย่างเมื่อกี้
ใช่ใช่ขวดสีเหลือง
ขวดสี เฮ้ยกูมีอยู่3 ขวด